และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
ผู้ใช้บริการรถแท็กซี่สามารถช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนได้ ด้วยการเลือกจุดที่ปลอดภัยในการโบกเรียกรถ โดยไม่อาศัยแต่ความสะดวก แต่ว่าละเลยในเรื่องของความปลอดภัย อย่างเช่น ไม่ควรจะโบกเรียกรถบริเวณหัวมุมตามแยกต่างๆ ทางม้าลาย หรือว่าหน้าปากซอย และไม่ควรจะละเลยในการสังเกตช่องทางเดินรถของแท็กซี่คันที่จะถูกเรียก ซึ่งอาจจะวิ่งมาด้วยความเร็ว บริเวณช่องกลาง และอาจจะหักเลี้ยวชิดซ้ายอย่างกระทันหันเพื่อเข้ารับผู้โดยสาร จนทำให้รถที่วิ่งตามหลังมานั้นต้องเบรกอย่างกระทันหัน ซึ่งก็มีโอกาสนำไปสู่อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ดังนั้นผู้ใช้บริการรถแท็กซี่และพนักงานขับรถต่างต้องพึงระมัดระวัง และควรจะเรียกรถแท็กซี่ตามสถานที่ที่เหมาะสม อย่างเช่น จุดพักรถแท็กซี่ จุดที่มีช่องทางเว้าเข้าจอดรถ หรือบริเวณที่ที่มีความปลอดภัยสูง โดยรถแท็กซี่ที่ต้องการรับผู้โดยสารก็ควรจะขับเข้าช่องทางซ้ายเพื่อเตรียมจอด โดยที่ไม่ต้องไปปาดหน้ารถคันอื่นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ